ครับผมอู้ HybridCar นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่อู่ไฮบริดนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องระบบ เบรก เอ บี เอส นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรถตัว Alphard ในโฉมของ ATH สองสิบ เป็น Alphard สองสิบ ที่เป็นไฮบริดนะครับ อ่า Alphard สองสิบ ที่เป็นไฮบริด เนื่องจากว่าก่อนหน้าผมได้พูดถึงอาการเสียของปั๊ม เอ บี เอส ของรถรุ่นนี้ไปแล้วว่าอาการเนี่ย เป็นประมาณไหนคลิปก่อนหน้านี้ไปไปเปิดดูย้อนดูได้นะครับ อาการที่ว่า ปั๊มเริ่มมีอาการเสียไฟเตือนโชว์ยังไงวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนละ ในส่วนของเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาเปลี่ยนคือหน้าตาปั๊ม เอ บี เอส จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าเลือกใช้ตัวนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือเป็นตัว ของใหม่กับ second hand นะครับตอนนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น second hand มือสอง อันนี้เป็นปั๊ม ที่ เราจะติดตั้งนะครับ อ่าเป็นมือสอง ตัวนี้เป็นปั๊มที่เสีย ทีนี้ วิธีการติดตั้งเวลาเราติดตั้งเข้าไปอ่าเราบอกก่อนว่าหน้าที่มันก็คือ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าซึ่งในรถยนต์ที่เป็นระบบธรรมดาไม่ใช่ไฮบริด ก็มีปั๊ม เอ บี เอส เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มันจะมีมอเตอร์สองตัวไว้ปั่นแรงดัน เพื่อ กระจายแรงดันไปในระบบเบรกนะครับเนื่องจากรุ่นนี้ไม่ได้ใช้หม้อลมเป็นตัวสร้างสุญญากาศในระบบเบรกก็จะใช้ตัวปั๊มเป็นมอเตอร์ปั่นไฟนะครับปั่นน้ำมันนะครับสร้างแรงดันปั่นน้ำมันมอเตอร์ เพื่อให้กระจาย แรงเบรกนะครับ พอใช้ไปนานๆปุ๊บ ปั๊มตัวนี้ อ่ามันเริ่มร้อนนะครับมอเตอร์มันมีการสึกหรอที่ตัวทุ่นมันมันก็ทำให้การ สร้างแรงดันปั่นแรงดันได้ไม่ดีนะครับทำให้รถเริ่มมีอาการเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับเบรกตื้อๆนะครับไฟเตือนก็จะโชว์สุดท้ายแล้วก็เราต้องมาเปลี่ยนปั๊มตัวนี้ปั๊มตัวนี้ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับมันไม่ได้อ้างอิงว่าจะใช้ได้ แสนโลสองแสนโลนะครับบางคันแปดหมื่นก็เสียได้แสนกว่าๆก็เสียได้ก็ตีไปประมาณว่า ปีก็ห้าปีถึงแสนกิโลผมกลางๆไว้ดีกว่านะครับก็ต้องตรวจเช็คนะครับก็ เวลาเราไล่เราติดตั้งเราต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวไล่ลมเบรกนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ไม่สามารถไล่ลมเบรกเหมือนหม้อลมเบรกได้เพราะว่าเรากดย้ำย้ำย้ำอ่ะมันไม่สามารถน้ำมันไม่ออกเนื่องจากว่ามันมี solenoid นะครับควบคุมระบบน้ำมันอยู่อีกทีหนึ่งนะครับเราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เพื่อ อ่า โปรแกรมแล้วก็ติดต่อ ตัวปั๊มตัวนี้นะครับเพื่อเปิดการไล่ลมนะครับ ถึงจะสามารถทำได้สำหรับท่านที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมีปัญหาหรือเริ่ม อ่า มีอาการนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อนะครับหรือเข้ามาตรวจเช็คดูก่อนนะครับว่าจะเปลี่ยนใหม่หรือจะใช้ของ second hand ตัวนี้ก็มีอายุการใช้งานเหมือนกันในส่วนของเรื่อง second hand นะครับ ในส่วนของใหม่ก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับ สำหรับ วันนี้เราก็ พาชมนะครับบางท่านก็สงสัยว่าซ่อมได้ไหมจริงๆซ่อมเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับคือในส่วนของปั๊มเบรก เอ บี เอส ตัวนี้ ในการแกะซ่อม อาจจะมีที่อื่นซ่อมหรือว่า เราจะเปิดซ่อมมันก็ ผมผมไม่แนะนำดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับความปลอดภัย
ปลอดภัยยังไงอะ
อ่าก็
ปลอดภัยยังไงคะ
ตัวนี้มัน
ระบบเบรก
ใช่ครับระบบเบรกนะครับมันเกี่ยวกับ
ชีวิต
ชีวิตและทรัพย์สินนะครับอย่าไปไว้ใจดีกว่าก็คือเป็นไปได้ก็อย่าไปซ่อมดีกว่าครับ ถ้าจะซ่อมแนะนำเป็นมือสองของใหม่นะครับไว้เป็นทางเลือกนะครับ
ของใหม่ดีที่สุด
ก็ จะมาฝากชีวิตกับเงิน ไม่กี่บาทซ่อมก็อันนี้ต้องให้ลูกค้าตัดสินใจเองนะครับสำหรับผมก็ไม่แนะนำนะครับในส่วนบางรุ่นก็ต้องลองศึกษาในแต่ละรุ่นดูแต่ในรุ่นนี้เพราะว่า ในการถอดใส่ค่อนข้างจะยากปั๊มตัวนี้จะอยู่ด้านหลังอินเวอร์เตอร์นะครับ ต้องถอดอินเวอร์เตอร์ออกมานะครับ เราก็จะไม่ซ่อมนะครับเราจะเปลี่ยนเลยเพราะว่ารื้อตรงนี้ก็จุดนี้ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถไฮบริดนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมหนึ่งโฉมสอง โฉมสามมีปัญหาเรื่องการใช้งานอยากเข้ามาปรึกษาหรือเข้ามาโทรมาคุยได้นะครับก็อย่าลืมนะครับใช้รถไฮบริดคิดถึงเรานะครับ HybridCar ประเทศไทยขอบคุณครับ